วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้จะขอสู้กับอันตรายชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่ายนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา อีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ความสุขจะคืนมาประเทศไทย
พร้อมนะครับพร้อมนะพร้อม
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร
สี่ดอกขึ้นแล้วครับเพราะนกเดินอยู่นะครับ
จง รอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง
สี่ดอกมีเจ็ดนกนะครับถึงรางวัลที่
เราจะทำตามสัญญา
หก ถึงที่สิบสองนะครับรางวัลนักข่าวดังนะครับ
ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
นะ
เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้ จะขอสู้กับอันตรายชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่ายนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา
สวัสดีครับพี่น้อง ผู้รักนกกรงหัวจุกทุกท่านวันนี้เราอยู่ที่สนามพญาสุเรนครับ
ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมา
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ชื่นมื่นมาก
ต้องใช้เวลาเท่า
อ่าแล้วก็เป็นวันปีใหม่ไทยวันนี้จบไปแล้วครับ
ไร
การแข่งขัน
โปรดจงรอได้ไหม
นับดอกนะครับที่หนึ่งสิบห้ดอกครับ
จะ
การแข่งขันวันนี้นะครับผู้จัดของเราแล้วก็สมาชิกทุกท่านนะครับร่วมมือร่วมใจกันเหลือเกินนะครับ แล้วก็จะมีสมาชิกหลาย ๆ ท่านนะครับ มาทักทายกันนะครับ ต้องกราบขอบคุณนะครับ สมาชิกในนามของของสนามพญาเสด็จแห่งนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากที่ผู้รักนกกรงหัวจุก ทุกท่านนะครับ ได้ให้การต้อนรับนะครับกับพี่หนุ่มนะครับอะไรวะหนุ่มอะไรวะหนุ่มอะไรวะ หนุ่มอะไร ฮะ อ้าวหนุ่มฟุตบอลนะครับขอบคุณมากพี่เฮ้ยทำไมไม่ใส่หมวกอ่ะ ครับพี่หนุ่ยฟุตบอลนะครับแล้ววันนี้ขอขอบคุณพี่กิตนะครับด้านเนินที่ได้แพร่ภาพแล้วก็วิดีโอดีๆอย่างนี้ครับโอกาสหน้าพบกันกับกับพี่กิตด้านเนินครับสวัสดีครับ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่หนึ่งครับที่หนึ่งที่หนึ่งเสียงทองวันนี้ตกของพี่โบ้ครับพี่โบ้เป็นฝ่ายครับพี่โบ้เป็นฝ่ายครับที่หนึ่งครับไปติดตามครับว่าสกอร์ออกมาแบบไหนวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ แล้วมาดูนี้ เชิญแล้วเชิญแล้วครับเชิญแล้ว เชิญแล้วเชิญแล้ว นี่เชิญหนึ่งมาที่หนึ่งมา
จะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอ ประชาชน แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ความสุขจะคืนมา ประเทศไทย